เมนูเด็ดครับมื้อนี้ มาชมคลิปเลย สิได้เมนูหยังกินมื้อนี้ เอาปลาครับ เอาปลา
ปลาตัวใหญ่บักคักเลย
จาระเม็ด อู้
ลองเทียบกับมือดิ ลองเทียบกับมือดิ โอ้
ตัวโคตรใหญ่นะ
เออ
ดูขาได้เก่ง ตัวเบ้อเร่อเลย
โอ้โห
ได้ไหม
ใหญ่มาก
สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ พ้อกับบ่าวศรีเช่นเคยนะครับเด้อ บรรยากาศในมื้อแลงอยู่ข้างหลัง อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับ บรรยากาศใน 5-6 โมงแลง ได้ มื้อนี้ไปลงปลาครับ ได้ปลาค่อใหญ่มา กับตำบักหุ่งกับกะหล่ำ มาครับ กินข้าวแลงนำกันมื้อนี้ มาครับ ครับ ปลาค่อตัวใหญ่ๆ เผาก็แล้ว มาครับ โอ้ ฮ้อน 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 โอ้ ลอกหนัง ลอกหนัง คักขนาดพี่น้อง หวานหวาน เนี่ยครับ ปั้นข้าว ปั้นใหญ่ๆ อู้ ฮ้อน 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 คักขนาด นี่ มาหัวครับ แต่สวัสดเลย อากาศนี่มื้อแลงครับ ไปรับชมอยู่กะ หาข้าว หาแนวกินมากินนำกัน กินไปพร้อมๆ กันนะครับ เดี๋ยวแซ่บๆ แซ่บคัก ฝีมือแม่คือเก่าครับ ไปลงเอาปลาครับมื้อนี้ คนอีสานเขาสิ เวลาลูกกลับบ้าน พ่อสิไปพาไปหาปลาครับ ไปเอาปลา ไปโจมบักตบ หว่านแหครับ ม่วน หากินข้าวปลา พอลูกมา พ่อกับแม่ย้านแต่ลูกบ่ได้กิน หานั่นหานี่มาให้ลูกกินครับ ปลาครับ ปลาสดๆ ปลาธรรมชาติ สดๆ ใหม่ๆ ฮ้อน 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 ขอเขาแล้ว ก็ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่มื้อแลง ซดอะ คำใหญ่ๆ คักขนาด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อต้อนรับ เพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากคอมเมนต์นะครับ อ่านทุกคอมเมนต์เลยครับ ถ้าอยากให้เอาหยังมาเฮ็ดกิน เอาหยังมากินให้เบิ่งก็คอมเมนต์ครับ ติชมกันได้ คักขนาด เนื้อหวานเลย ช้อนตักเลย ตำบักหุ่ง แซ่บคัก แต่ว่าฮ้อนนะครับ เผาเขาแล้ว หวาน กับตำบักหุ่งคำใหญ่ๆ พยากรณ์อากาศว่าฝนสิตกครับ ยังบ่ทันตกอยู่ แต่ว่าฮ้อนครับ 40 องศายังเว็น หวานครับ คนที่ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัด อยู่กรุงเทพฯ บ่มีโอกาสได้กินนะครับ คนอีสานมักมักกับเผาปลา แม่นแท้ไปสูบ คนบ้าน คนอีสานก็จะสูบปลา หรือภาษากลางเอิ้นว่าวิดน้ำออกจากสระ ได้ปลามา เอามาสู่กินครับ แซ่บเลยครับ ผิดแต่บ่มีแนวแกะ ถ้ามีแนวแกะคาว คักขนาดครับ สองซาว บกใหญ่ ก็ได้บกสองซาวจักโบกนี่คักครับ ไหลเลือดไหลลม มีแต่เนื้อเลย ควันยังออกอยู่เลย ฮ้อน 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 นี่ แนวแซ่บพี่น้อง นี่ละ นี่ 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 ของแซ่บเลยนี่ ไส้ โอ้ แต่ว่าฮ้อนครับ เป่ากัน ฮ้อน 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 ยังฮ้อนๆ อยู่เลย โอ้ นี่ ทีเด็ด แต่กินบ่ได้ ฮ้อน ไม่อยากเป่านะครับ ทำยังไง ขมลำ ขมขี้ปลาหน่อย แต่ว่าแซ่บครับ บ่เนี่ย พี่น้อง เนื้อ เดี๋ยวแจ้ครับ ก็อยากกินน้ำนะครับ ลุยต่อครับ ลุยต่อ อย่าลืมนะครับ คนที่รับชมอยู่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เป็นกำลังใจให้บ่าวศรีนะครับ บ่าวศรีกินแซ่บ ลงคลิปทุกวันจันทร์ แล้วก็วันศุกร์ เวลาค่ำๆ จักหน่อย 5-6 โมงแลงครับ ตามกันได้ มันหวาน เนี่ยครับ มีแต่เนื้อเลย ก้าง ก้าง ก้างหลาย คำใหญ่ๆ คัก ไม่ครับ เนื้อ หวานๆ เลย มีแต่เนื้อ คักคัก เพราะว่าคนใหญ่ หัวครับ กินได้เบิดนี่เลยครับ บ่ได้เอาถิ่มจักอย่างเลย แก้ม แซ่บพี่น้อง อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ ข้างล่างเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ให้บ่าวศรีกำลังใจให้บ่าวศรีนำครับ กำลังทำเฮ็ดช่องใหม่ ฝากกดติดตามกันหลายๆ ขอมารับชม มื้อนี้ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ กินเผาปลาค่อแซ่บๆแล้วก็สิไปหาพี่หาน้องก่อนนะครับ มื้อนี้บ่าวศรีขอสวัสดีครับ พ้อกัน EP หน้านะครับ